พยาบาลโทรมาว่า หนูลูก แม่เสียแล้วนะ คือวินาทีนั้นล่ะ โลกทั้งใบของพี่อะแตกโบ๊ะเลยอะ คือนอนนั่งอยู่ไม่สุขคือ อยู่ข้างบนบ้าน พ่อมึงทำไงดี แม่หนูไปแล้ว คือร้องไห้ บางทีอะเคยคิดสั้นนะ ห้าหกคนในบ้านอะ เอากันไหม ไปไหม ชวนแฟนอะ หามไปไหน เนี่ยโดดน้ำเนี่ย หรือไม่ก็ยาล้างห้องน้ำเนี่ย เอากันเลยกรอกเลย แฟนบอกว่าหนู ถ้าหนูตายแล้วลูกไม่ตาย ลูกจะอยู่ยังไง แล้วถ้าเผื่อ ลูกตาย แต่เราไม่ตาย เราจะอยู่ยังไง ก็ตั้งแต่วันนั้นคิดว่า เออ ไม่เป็นไร กัดฟันคือ ไม่เลิกเลิกล้มความคิดอันนั้น
แม้จะทรนงในศักดิ์ศรีอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีลูกและสามีเป็นกำลังใจ แต่ลึกๆเธอก็ยังต้องการใครสักคนมาอยู่ข้างๆ คนคนนั้นก็คือพ่อ
แม่กูตายแล้ว พ่อกูก็ไม่มี พี่กูก็ไม่อยู่ คือไม่ยุ่งกันเลย
อืมอืมอืม
กูไม่เป็นไร กูมีแม่คนเดียว พ่อกูอยู่ไหน อยากได้ไออุ่นแบบเห็นใครเขาได้กอดจากพ่ออะ แต่เราไม่เคยได้ได้อ้อมกอดนั้นเลยอะ รักพ่อ อยากเห็นหน้าอยากกอด ขอกราบเท้าสักครั้งหนึ่งก็ยังดี แม่เล่าให้ฟังว่าตอนให้ขวบหนึ่ง พ่อเขาบอกกับแม่ว่าจะไปขุดเพชรขุดพลอยที่เขมร แล้วพี่ถามถามแม่ว่าแล้วทำไมแม่ไม่ไปกับพ่อล่ะ ไม่ไปจะไปทำไมอ่ะ ถ้าเผื่อไปดีก็ดี แต่ถ้าเผื่อไปปุ๊บแล้วเกิดตายขึ้นมาจะทำยังไง
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า